ได้ข่าวว่ามีนักสารคดีคนใหม่มานี่ใช่หรือเปล่านี่คนนี้ ใช่แน่นอนเลย
Leepung Discovery in Far Cry four. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Far Cry สี่ ครั้งนี้เรามาเล่นไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุงพีจะขอรับหน้าที่มาเป็น นักท่องเที่ยวสารคดีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองคีแรดเอ้ยไม่ใช่เมืองคีแรดเอ่อถ้าจะจะจะขี่แรดนะแนะนำไป Far Cry สอง ถ้าอยากจะขี่ช้างแนะนำมา Far Cry สี่ นั่นเองนะครับวันนี้ผมมีหน้าที่ที่จะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในเมืองของคีรัตนะฮะเฮ้ยผมได้ยินเสียงปืนเขากำลังยิงกันผมกำลังไปช่วยเขา คามาอีเวนต์จะฮึบฮึบ bail out ออกครับโอ้โหต้องช่วยเลยชัดเจนอ้าวนี่เพื่อนเรา อือหือ มา เรียบร้อยฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลือหนึ่งคนโอเค complete event เอ่อมีคนบอกว่าลุงพีไหนละ co-op อยากเห็น co-op ใจเย็นนะฮะเจ๊กอบเขากำลังเอ่อเล่นแบบว่าเนื้อเรื่องก่อนคือก่อนที่เราจะ co-op ได้เนี่ยต้อง เอ่อผ่านเนื้อเรื่องไปก่อนนะฮะอ่ะเพื่อไม่เสียเวลานักสารคดีคนนี้จะพาไปทำสารคดีเอ่อตามติดชีวิต ของเจ้า ของเจ้า elephant กันแล้วกันนะฮะ เอ้ ไว้ใครมา spot เราไว้เขามาบุกครับ เขามาบุกที่ของเราเจ้าบังอาจมากแล้วเจ้าก็ผ่านไป นี่ข้าไม่เข้าใจเจ้าเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยผมตามติดนี่นะฮะเราจะเห็นตัวอ๋อชะมดนะครับได้ถูกวงจรชีวิตจาก tiger lion เอาสักอย่างเอาจากเอ่อแล้วก็วงจรชีวิตเนี่ยพอจบแล้วนายพรานนะครับซึ่งจะเป็นผมในอนาคตต่อไปก็จะได้รับผลกรรม ไปล่าเนื้อเข้ามาซึ่งผลกรรมที่ว่านี้ก็คือนะฮะ lion ตัวนี้ตามติดชีวิตนะครับเราจะใช้กล้องส่องนะครับมองได้เห็นชัดๆเลยว่าดูนะฮะดูหางสะโพกโยกย้ายนะครับเจ้าเหล่าซิมบ้ากำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะนี่ใครดูเลยว่านี่จะเป็นตัวเมีย ดูจากฟีโมโนมเอ้ยไม่ใช่ฟีโมโนมฟีโรโมนที่ออกมาตามพุงนะฮะดูนะครับ เอ้ยอันนี้มันเลนส์กล้องนี่หว่ากล้องไม่ชัดด้วยโถดูนะฮะโอ้โหพระเจ้าช่วยเอาแล้วครับ ฟีโรโมนที่มันพุ่งออกมาพุ่งออกมาสารคดีวันนี้ผมขอหยุดการถ่ายทำเพียงเท่านี้ก่อนอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะ นี่นะฮะวิธีการหนีเสือผมแนะนำเลยว่าให้ขึ้นวายวายวายให้ขึ้นขึ้นบนนี้ครับคุณวาย เหยื่อล่อผมปาเบ็ดเข้าไปแล้วครับโดยสัญชาตญาณของเสือชีต้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะตามหาเบ็ดซึ่งซึ่งดูดูเหมือนว่าเนี่ยเขาก็จะไปตามที่ผม ผมไอ้นี่ไปแล้วรู้สึกว่าเขาก็ยังจะมาอีกเอาเบ็ดไปกิน อ่าบนนี้มีปูไต่ เราใช้ grapple ที่ไต่เขา ขึ้นไปก่อนเลยนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและทรัพย์สิน เพราะว่าเมืองแห่งนี้นี่ เรียกได้ว่าสิ่งของที่ตาวายงูงูงูซึ่งผมก็จะใช้เบ็ดครับตามสไตล์เอ้าวายเบ็ดหมด ผมก็จะใช้น้อยหนาเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เหมาะสมกับงูนะฮะ เอาแล้วครับภาพอันประทับใจนี้อ้าว เป็นสัตว์ป่าตัวหนึ่งวาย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 นี่นะฮะที่ผมบอกครับว่าพวกนี้เนี่ยมันจะมาตามที่เราวางเบ็ดไว้นะฮะวายวายโชคดีขอให้โชคดีกับเบ็ดนะฮะอือหือกระสุนกระสุนเอาละฮะดูนะครับชีวิตสัตว์ป่านะฮะนี่ครับผมต้องดูตามติดชีวิตนะฮะนี่ครับ มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาโอ้ย โอเคครับปกติเนี่ยช้างก็จะอยู่บริเวณแถวนี้ ซึ่งเพื่อไม่ให้สาวเลียเสียเสียเวลาเดี๋ยวผมจะนั่งรถ ขับรถไปก่อนแล้วกันนะฮะโดยการเลี้ยวซ้ายตรงนี้ผมจำได้ว่าหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะนี่ไงครับแหมพูดไม่ทันขาดคำ นี่ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่องทัวร์กันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเก็บอาวุธก่อนนะฮะ ฮิว อะไรครับ มีการเทรดนะฮะ เดี๋ยวเราจะขายของข้างทางก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขาย zip zipline นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ refill ammo นะครับ แล้วก็ซื้อยาไปใส่นะครับแล้วก็ซื้อ กรอบป้องกันอย่างดีนะฮะ คนหิ้วข้าวปิ่นโตแล้วไม่มีปืนขายไม่เข้าใจ Welcome ไม่ใช่เหมือน Resident Evil นะโอเคดูนะฮะนี่ครับเราจะเห็นสารคดีช้างตัวเป็นๆนะฮะเราจะไปจับตั๊กแตนกันคุณผู้ชม ตั๊กแตนโยงโยกผูกโบนนัดบอปะบะอ้าวนี่นะฮะคุณจะเห็นนะครับว่าการที่เราได้ขี่ช้างตรงนี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคีรัตเลยก็ว่าได้ นะฮะเราจะพาช้างไปค้นพบกับเต่าพอเจอเต่าก็จะต้องเจอช้าง ช้างกำลังจะว่ายน้ำอาบน้ำนั่นเองนะฮะนี่คือสารคดีของช้าง ช้างเนี่ยเขาจะอยู่เป็นฝูงซึ่งเวลาเจออีเคช้างก็จะ ตวัดใส่นั่นเองนะครับ นั่นคือปลาปิรันย่าครับไม่ใช่อีเคแต่อย่างใด มันเอ้ยเนี่ยฮะเราจะเห็นชีวิตของอีเคนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าสารคดีวันนี้เนี่ยเราจะเห็นสัตว์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอีเค เรียกได้ว่าเป็น gladiator ตัวหนึ่งที่กำลังจะจ้องเล่นงานช้าง แต่วันนี้เราจะไม่ อุ้ยอีเคไม่ทำอะไรช้างนะครับรู้สึกว่าถ้าอีเคทำเนี่ยมีหวังอีเคแบนแน่ๆครับ มีช้าง co-op นะฮะนี่คือช้าง co-op ช้าง co-op ช้าง เราจะเห็นได้ชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นหนึ่งในนักสำรวจที่เสี่ยงตาย จะไปสัมผัสอีเคใกล้ๆนะคุณผู้ชม เราจะลงเลยแล้วกัน อีเคเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อผมเข้าไปใกล้ๆ อีเคนี้จ้องมองผมอย่างดุเดือด เห็นเท้าช้างเขาบอกว่า เห็นขี้ช้างอย่าช้างอย่าขี้ตามช้าง อุ้ยตอนนี้โอ้โหไม่ขี้แล้วไม่ขี้แล้วโอ้โหชัดเจนเลยอือหืออือหืออือหือ โอ้โหเกือบแล้วช้างเพื่อนแก้ว แหมวันนี้ alligator ตัวน้อย โดนวงจรชีวิตของผมคุณผู้ชมครับตกใจกันเลยทีเดียวเออวันนี้การท่องโลกโลกวันนี้เดี๋ยวผมคงต้องขอตัวเอาเป็นว่าวันนี้ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะฮะ เดี๋ยวถ้าอยากให้มี part ต่อไปกับการสารคดีกับเกมไหนอีกก็บอกกันมาได้นะฮะก่อนที่เราจะจบกันวันนี้เดี๋ยวเราจะพาช้างเพื่อนแก้วของเราเนี่ยไปผจญภัยในโลกของ อ่าคีแรต เราจะเห็นได้ชัดว่าศัตรูตัวฉกาจของเราเนี่ยกำลังขับรถอ่า รถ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 ถังฝักโทนไม่ใช่รถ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 กระบะนะฮะรู้สึกว่าจะมาเป็นคู่คู่ด้วยนะครับแหมจบไปแล้วนะ มันบอกให้ทำร้ายตับสมบัติตัวประหลาดคุณเห็นว่าช้างเป็นตัวประหลาดแล้วฮะ คุณจะเห็นช้างว่าตัวประหลาดแล้วครับนี่ฮะช้างไม่ใช่ตัวประหลาดตัวประหลาดนะฮะคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าช้างเนี่ยก็มีพลังกับอำนาจที่สามารถทำลายล้างได้นะครับ จบแล้วนะฮะวันนี้สำหรับทีมสีแดงนะฮะเหมือนกับทีม Fortress ตุ้ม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 เอาละครับสีน้ำเงินนี่ของใครของใครเอ้ยนี่มัน Golden Pad อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวเอ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรอ้าวเฮ้ย แล้วแล้วอีรถน้ำเงินไป มันเหมือนกับว่ามีคน รู้ว่าผมกำลังมา นั่นมันแรดนี่นะเอ้าไม่น่าเชื่อว่าขี่แรดยังมีแรดนะครับเพนสิครับรออะไร โอ้โห โอ้โห rhino rhino เขาบอก rhino rhino นี่นะฮะสารคดีวันนี้เราขอนำเสนอชีวิตของแรดนะครับหลังจากที่ว้ายว้ายเอาละฮะ เอาละครับ rhino rhinoceros อย่าเด้ออย่าเด้อเศร้าเด้อเศร้าเศร้าอุ้ยเศร้าเศร้าเศร้าหลายเศร้า <laughs> ไปเลยลูก แถวนี้นี่แรดกลุ่มนะครับ เอาเพื่อนเราเจออะไรเอ่ย เจออีเหยี่ยวนะฮะเอาละสารคดีวันนี้เรามีทั้งเหยี่ยวนะครับ โอ้โห วาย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  โอ้ยวันนี้นี่ผมนี่จัดเต็มจริงๆครับคุณผู้ชมครับเนื้อหาสารคดีวันนี้นี่ผมมีเต็มอิ่มกันเลยทีเดียว วันนี้โอ้โหนี่ลาง werewolf หรือเปล่า หวังว่าจะใช่นะครับ โอ้โหวันนี้นี่เราเจอเต็มเลยฮะ จำได้ว่าช้างเพื่อนแก้วมักจะอยู่แถวนี้ครับ ช้างเพื่อนแก้วตัวแรกของเรามักจะอยู่แถวนี้ นั่นไงครับโอ้โหเจอแล้วฮะช้างเพื่อนแก้วของเราอุ้ยโอ้โห มาเจอ alligator ดับเบิลเดอร์เดอร์เดอร์ก่อนแหม โอ้โหเอาซะผมนี่ไม่ได้ทันตั้งตัวกันเลยจิมจิม โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลุงพี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแหมกับ ช้างเพื่อนแก้วของผม นะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าอยากให้ลุงพีทำสารคดีอะไรยังไงอีกก็บอกกันมานะครับวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับ